ผัดผักบุ้งไทย ไม่เคยผัด ไม่เคยกิน จริงๆเขากินกับส้มตำแต่หาผักไม่เจอ ผักตัวนี้ขาดตลาด อยากจะกินผักบุ้ง เทรวมเลย จะได้จบ งงเลย ท่านผู้ชมงงเลย ท่านผู้ชมงง ไอ้เราก็งง ชิมรส โอเค เรียบร้อยโรงเรียนจีนใช้ได้ ปิดแก๊ส ใส่ถ้วยใหม่อีกครั้งหนึ่ง น่าอร่อย กรอบ กรอบกรอบกรอบ